เมื่อติดตั้งตู้เสร็จใช้ cable tie ในการจัดระเบียบสายสีฟ้า neutral เขียวเหลืองก็เป็นกาวตัวนี้ก็ main มาจากมิเตอร์ เริ่มที่สีฟ้า neutral ต่อเข้าที่ bar neutral สายสีเขียวเหลืองต่อเข้าที่ bar ground ไม่ว่าจะเป็น main ground มาจากหลักดินจ่ายให้กับอุปกรณ์ภายใน สีดำก็จะมาจากมิเตอร์ต่อเข้าที่ bar ground แล้วก็ประกอบอุปกรณ์เข้าไปในตู้ไม่ว่าจะเป็น main กันดูด circuit main ย่อยตัวนี้ก็ล็อกขาลูก circuit เข้ากับราง แล้วก็ทำการต่อสาย main ภายในที่ออกจากลูก circuit ไม่ว่าจะเป็น main แสงสว่าง main ปลั๊ก main แอร์ main น้ำอุ่น ต่อเข้ากับลูก circuit แล้วก็ขันสกรูยึดให้แน่นเลยนะครับ เมื่อทำการขันสกรูยึดเสร็จเราไปดูที่หัวเบรกเกอร์กันดูดขา2 neutral เราก็จะต่อมากินที่ bar ground สำหรับสายลายที่มาจากมิเตอร์ เราก็จะต่อมาที่ขา1ของเบรกเกอร์กันดูดด้านบน เมื่อต่อเสร็จแล้วก็ทำการปิดฝาขันสกรูก็โอเคเลยครับ